อยู่14,400 คนที่สร้างสิ่งที่ระดับโลก 14,400 คนที่ตอนนี้เกิดด้วยการสมกับสินค้าของ นั่นก็คือสัญญาณ 4 โมง
โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมจะสอนเรื่อง วิธีการแยกตระกูลของทรงผม
ที่น่าสนใจในโลกของผู้
ผมจะใช้คำว่าแยกตระกูลนะ มันต้องจัดหมวดหมู่อ่ะ เพราะว่าหนึ่ง การที่ผมจะบอกให้ลูกศิษย์จำอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ดังนั้น
ยาควบคุมประชากรที่
ฝากแชร์นิดนึงเข้าแชร์ก่อน สวัสดีทักทายกันครับฝากแชร์นิดนึงใครที่ดูอยู่นะ ฝากแชร์ด้วย เหตุผลที่ผมสอนลักษณะแบบนี้ เพราะว่าผมจะเป็นช่างในยุคสองยุคที่มาอยู่คาบเกี่ยวกัน ดังนั้นผมจะต้องอธิบายในเรื่องของทรงผมทั้งยุคเก่ายุคก่อนหน้านี้ คือรุ่นก่อนผมและรุ่นระหว่างกลางและในยุคปัจจุบันดังนั้นสำหรับนักเรียนใหม่ๆเนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของชื่อทรงเช่นกัน บางคนยิ่งเป็นช่างยุคใหม่ๆอย่างเงี้ย เขาจะมองในเรื่องของ ชื่อทรงสมัยใหม่เลยเป็นหลักเลยย้ำว่าเป็นหลัก แต่พอมาเจอลูกค้าที่บอกชื่อทรงที่มันแปลกๆซึ่งมันไม่คุ้นหู เขาก็จะไปไม่เป็น ไลน์นี้ผมว่ามีความสำคัญสำหรับนักเรียนนะ ดังนั้นใครที่ ต้องการอยากจะแชร์ความรู้ตรงนี้ออกกรุณาแชร์เข้าไปในกลุ่มอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของตัดผม มันทำให้น้องๆที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ ได้รู้ว่าชื่อทรงผมเนี่ยมันมีหลากหลายมันไม่ใช่มีในยุคปัจจุบันอย่างเดียว เหตุผลที่ผมบอกที่พ่อหนึ่งผมต้องการสอนให้ลูกศิษย์ผมรู้เรื่องทุกเรื่องเหมือนกันไม่ใช่สอนแค่ในยุคของสมัยใหม่ผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่งฝากแชร์ด้วย ใครจะพูดคุยหรือทักทายอะไรก็ยินดีและสวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์บางช่างพัดสวัสดีครับเป็นไงบ้างแฟน สวัสดีครับอาจารย์บางต้นคนพิเศษ โอเคนะ คราวนี้ อาจารย์จะแยกหมวดแรกเลยอันดับแรก มันมาจากคำว่า ทรงผมที่มาเป็นมาตรฐานแต่นักเรียนมาฟังนะครับว่าคำว่ามาตรฐานสากลเนี่ยมันไปต่อยอดสากลได้อย่างไร กับโมเมนต์ที่ว่า ทรงมาตรฐานอาจารย์สอนมาอยู่แค่4แบบเนาะ ต่ำกลางสูงแล้วก็ทรงนักเรียน ค่ะ มานั่งลูก จอดโค้งมันออกยากปะน่ะ ถอยหน้าไปนิดนึงได้เปล่า แอปถอยหน้าไปนิดนึงถอยหน้าไปนิดนึง แฟนดึงขึ้นแล้วครับโอเคครับผม แอป ต่อไป เดี๋ยวจะให้มานั่งเรียนกับมึงด้วยเดี๋ยวก่อน สวัสดีครับโอเคนะต่อนะ คำว่ามาตรฐานสากลทำไมมันเป็นสากลได้แล้วเดี๋ยวมาลองฟังดูหนึ่ง อาจารย์บอกว่าทรงมาตรฐานที่เรียนกันมีทั้งหมดกี่ทรง สี่มีทรงอะไรบ้าง ทรงนักเรียน รองทรงต่ำรองทรงกลางและรองทรงสูง ต่ำกลางสูงคราวนี้อาจารย์จะมาแยกหมวดหมู่นะ ทรงนักเรียน ในตระกูลของทรงนักเรียนมันมีอะไรบ้างหนึ่ง ทรงนักเรียนทรงตำรวจทรงทหาร อเมริกันลานบิน flat top นี่คือ5ชื่อ อะไรนะ
ไปก่อน
นั่งเรียนค่ะหลบให้นักเรียนใหม่นั่งเรียนหน่อยเร็ว
ไม่น่าจะใหม่
<laughs> ไม่ได้จะใหม่
เอา มาสลัดไปแล้วสวัสดีค่ะ
ไปไหนมา
จะไปพาหุรัดจะไปซื้อ
นี่เหรอ
อยากไอ้นี่อยากได้แป้งยกโคนผม
ช่างมีอยู่
อ้าวเหรออยู่ไหนอะ
ของที่ร้านนู้นของแป้งยกโคนใช่
ใช่ใช่
ที่เป็นกล่องกระดาษอาจารย์มีแต่ว่าอยู่ที่ร้านนู้น
ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี โอเคนะเราพูดถึง4ทรงทรงนักเรียนก่อนในตระกูลของทรงนักเรียนก็คือมีทรงอเมริกันลานบินทรงตำรวจทรง flat top อาจารย์ถามว่า flat top แตกต่างกับทรงอเมริกันลานบินยังไง ในเมื่อมันอยู่ตระกูลเดียวกันถูกต้องไหมโอเค ทรงอเมริกันลานบินมันจะเป็นลักษณะขึ้นตรงเป็นเหลี่ยมนะจำไว้เลยมันจะขึ้นเป็นเหลี่ยมมันจะขึ้นเป็นเหลี่ยมการวางหวีก็คือการวางหวีที่เป็นลักษณะแบบนี้มันจะตรงอย่างนี้มันเป็นอเมริกันลานบิน อาจารย์ถามว่าเส้นผมที่เหมาะกับทรงอเมริกันลานบินคือเส้นผมแบบไหน ตรงชี้แล้วจำไว้นะ ว่าตัดทรงอเมริกันลานบินเนี่ยเส้นผมที่มันจะต้องสวยคือเส้นผมตรงและชี้ ใครที่ฟังอยู่ผมเชื่อว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์ฉะนั้นแชร์ไปให้น้องๆที่กำลังเรียนอยู่ด้วย แชร์ไปถึงสารพัดช่างนะจะได้แชร์กันให้น้องๆได้เรียนดังนั้นทรงอเมริกันลานบินที่เหมาะสมที่สุดคือเส้นผมที่ตรงและชี้ นะโอเคทรงอเมริกันลานบิน ความยากของเขาคือกรอบทรงที่มันจะต้องเป็นเหลี่ยมแล้วด้านบนที่ต้องเสมอกัน นี่คือความยากของเขาความยากของเขาบวกกับน้ำหนักมือเทคนิคการวางหวีถูกต้องไหมนี่คือความยาก ต่อไปในเรื่องของ flat top flat top มันจะแตกต่างกับทรงอเมริกันลานบินได้ยังไงนี่ไงคำว่ามาตรฐานและเป็นสากลสากลก็คือ flat top ไม่ขยับขึ้นเป็น flat top เฉยเลย flat top คือมันจะต่างจากทรงนักเรียนยังไงมันจะต่างทรงจากทรงอเมริกันลานบินยังไงมันถึงเรียกว่า flat top โอเค ด้านข้างในการไถเตียนมันก็หมดเลย ทรงนักเรียนก็คือสันหวีแนบชิดแล้วเหลือด้านหน้าไว้ ทรงอเมริกันลานบินด้านบนมีผมอยู่แต่ว่าด้านบนจะต้องตรง คราวนี้ flat top ไถเตียนเหมือนกันครับแต่ด้านหน้ามันจะเป็นลักษณะเหมือนรันเวย์ลานบินที่เป็นเชิดหัวขึ้น ลานบินจะตรงถูกต้องไหมทรงอเมริกันลานบินจะตรงถูกต้องไหมครับแต่ flat top มันจะเชิดขึ้น มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย มันจะเป็นลักษณะนี้ขึ้นอย่างนี้เลยเข้าใจไหม มันรันเวย์ take off อะขึ้นลักษณะนี้แล้วด้านหน้าก็ตรงเห็นไหมนี่คือความต่างแต่จัดอยู่ในตระกูลเดียวกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดเส้นผมจะต้อง ชี้โอเคคราวนี้มันจะมีอีกในเรื่องของ flat top ด้านหลังตรงเนี้ยด้านหลังตรงเนี้ยด้านหลังบริเวณเนี้ย บางคนจะเรียกว่าเกือกม้าคือไถขาวเลยไถเตียนติดหนังหัวเลยนะแล้วจะเหลือด้านบนที่เป็นกรอบเอาไว้เฉยๆ นี่ก็จัดอยู่ในพวก flat top เหมือนกัน เคลียร์ไหมพอมีความเข้าใจไหมว่าทรงนักเรียนในตระกูลของมันมีอะไรบ้าง นักเรียนทรงตำรวจทรงทหารนี่พวกนี้ทรงเดียวกันหมดเลยแตกต่างกันที่อาชีพ flat top อเมริกันลานบิน แล้วก็ ครบเลยหน่อยนะ flat top ทรงอเมริกันลานบิน เนี่ยลักษณะมันจะอยู่ในจำพวกเดียวกันดังนั้นถ้าลูกค้ามาสั่งช่างครับผมตัดทรง flat top หน่อย ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเราจะรู้สึกว่าหุ้ยทรงอะไรวะถูกต้องไหมและคราวนี้รู้ยัง คราวนี้ถ้าลูกค้ามาสั่งรู้ยังว่าน้อง flat top คือทรงอะไรรู้ยัง พอจะรู้วิธีการตัดมั่งยัง วิธีการตัดระหว่าง flat top กับอเมริกันลานบินก็ไม่ได้แตกต่างกันแตกต่างกันที่จะยกด้านหน้ายังไงให้มันเชิดขึ้นถูกต้องไหมมันก็มาจาก พื้นฐานมาจากทรงอะไร ทรงนักเรียนโอเคเคลียร์นะหนึ่งเรื่อง ต่อไปทรงอะไรต่อ รองทรงต่ำ รองทรงต่ำ มันมีอะไรอยู่ในตระกูลของรองทรงต่ำมั่ง ชื่อทรงมา หัวเห็ดรองทรงต่ำได้ไหม ได้นะ หัวเห็ดนะรองทรงต่ำได้นะ taper fade อยู่จัดอยู่ในตระกูลรองทรงต่ำได้เช่นกัน นะเอาโอเคมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมครับ โอเคจะอยู่ประมาณนี้ถ้ากับว่ารองทรงต่ำไปได้ที่ทรงหัวเห็ดไปได้ที่ taper fade 3อย่างนะจะประมาณนี้โอเค รองทรงต่ำโดยปกติทั่วไปโดยทั่วไปที่ตัดกัน เส้นผมที่ตัดง่ายๆก็จะอยู่ประมาณลักษณะรองยักโซ กับตรง ตรงเลยก็ยากนะ ตรงเลยก็ยากความยากของรองทรงต่ำคือแนวเส้นของรองทรงต่ำเพราะว่านักเรียนส่วนมากตัดกันแล้วมันไม่ได้ต่ำมันจะขึ้นสูง ดังนั้นเราใช้เทคนิคการขึ้นทรงด้วยหวีเล็กนี่คือสิ่งที่อาจารย์สอนและสร้างขาวนวลเกิน ส่วนในกรณี หัวเห็ด ก็คือหน้าม้าแล้วก็ไล่ขอบต่ำๆทั้งหมดจะไม่ค่อยตัดส่วนด้านบนออกคือเล่นจากขอบรองทรงต่ำแล้วตัดหน้าม้านั่นคือหัวเห็ด หัวเห็ดสามารถขึ้นกลางก็ได้ขึ้นสูงก็ได้ก็แล้วแต่ นะนี่จัดอยู่ในพวกของ รองทรงต่ำนะ taper fade คืออะไร taper fade คือขาว3ด้านด้านข้างด้านหลัง ก็เล่นเป็นรองทรงต่ำแต่ช่วงนี้จะไม่มีกรอบทรงไม่มีกรอบทรงของฐานรองทรงต่ำ ลักษณะเป็นเหมือนกับ ไล่เฉพาะตรงนี้ แรงเงาด้านข้างแรงเงาด้านหลังช่วงด้านข้างนี้จะปล่อย จะเป็นความยาวอะไรก็แล้วแต่นิดๆหน่อยๆให้มีแสงและเงาแค่3จุดตรงนี้นี่เรียกว่า taper fade เห็นไหมจัดอยู่ในตระกูลเดียวกัน ต่อไปไปอะไรครับนักเรียน รองทรงกลาง รองทรงกลางเนี่ยไปเยอะ รองทรงกลางเนี่ยไปได้เยอะมาก ไปได้เยอะจริงๆหนึ่งรองทรงกลาง two block ก็ถูกเรียกว่า two block มันก็เป็นรองทรงกลางเหมือนกันมีอะไรอีก undercut ก็ได้แต่จริงๆแล้ว undercut มันเป็นแค่ชื่อไม่ใช่ทรงเอ้ยมันเป็นเหมือนมันเป็นเทคนิคการตัดแต่ไม่ใช่ชื่อทรง แต่คนส่วนมากจะมาเรียกว่าชื่อทรงหมดตลอดเวลานะ เดี๋ยวก่อนนะมีอะไรอีก มีรองทรงกลางมี two block comma มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม หัวเห็ดก็กลางได้เช่นกัน โอเคคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของ คอมมาแต่จริงๆคอมมามันคือแสก คอมมามันคือแสกนะ เข้าใจคำว่า comma comma แค่แสกดังนั้นรองทรงกลางก็คือรองทรงกลางแล้วก็จะประกอบไปด้วยของ two block ที่เป็นลักษณะรองทรงกลาง นี่คือมันเป็นสายแฟชั่นแล้วที่มันเป็นคำว่าสากลขึ้นมาแล้วแต่ถ้าปกติโดยทั่วไปเราเรียนกันก็คือรองทรงกลางมันจะดูเฉยๆเข้าใจความหมายไหม ต่อไปรองทรงสูงที่มันเป็นฐานมาตรฐานรองทรงสูงจะเป็นอะไร side part ได้ไหมแนววินเทจได้ไหม เป็นอะไรได้อีก high fade ได้ไหม เนี่ยพวกเนี้ยอยู่ในจะพวกเดียวกันทั้งหมดรองทรงสูงอยู่ดังนั้นเวลาลูกค้าสั่งทรงอะไรก็แต่ ให้นักเรียนไม่ว่าจะมาชื่ออะไรก็แล้วแต่ให้มองที่ฐานเป็นอันดับแรก ถ้าเรามองฐานออกเราจะรู้ทันทีแอปตรงนี้มีหรือเปล่าร้านขายอุปกรณ์
ตรงไหน
ตลาดหัวติดก็มีลองไปดูดิ
อ่า
มันจะมีขายอุปกรณ์อยู่ร้านพวกขายน้ำยาย้อมผมนู่นนี่ลองไปดูดิจะได้ไม่ต้องไปไกลพ่อไปตั้งนู่น ดัดไขป้า
เปล่า
ดอกทอง
ของใครอ่ะเนี่ยของป้าเหรอ
อ่ะใช่ นะจะประมาณนี้โอเคป่ะนั่นมีความเข้าใจคร่าวๆนะ ในเรื่องของชื่อทรงเห็นไหมที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดมันจะไม่พ้นเลยทรงมาตรฐานของเราแต่เพียงแค่มันกลายเป็นสากล เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจนะโอเคถ้าเข้าใจไปแล้วครับผมเอามาแค่นี้บ๊ายบาย
หนูไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะไปซื้อของก่อนไปแล้วค่ะ
โอเคครับ